วิชาคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา เรื่องการอ่านแผนภูมิรูปวงกลม แผนภูมิรูปวงกลม เป็นการนำเสนอข้อมูล โดยมีวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้มาจากแหล่งต่างๆ มาจัดให้เป็นระบบ เพื่อแสดงข้อเท็จจริง รายละเอียด และข้อเปรียบเทียบต่างๆ ให้ผู้ที่สนใจในข้อมูลนั้นๆ ทราบได้โดยง่าย ชัดเจน รวดเร็ว ทั้งยังมีความเชื่อมั่นในข้อเท็จจริงเหล่านั้น และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยนิยมคิดข้อมูลให้อยู่ในรูปร้อยละ การอ่านแผนภูมิรูปวงกลม เนื่องจากการนำเสนอข้อมูลในรูปข้อความ มีลักษณะเป็นข้อความ ทำให้ข้อมูลที่เป็นปริมาณ ไม่เด่นชัด ต้องใช้เวลาในการอ่านและวิเคราะห์ เราจึงนิยมนำเสนอด้วยแผนภูมิรูปวงกลม โดยแทนปริมาณในข้อมูลทั้งหมด โดยพื้นที่ในรูปวงกลมวงหนึ่ง และแบ่งพื้นที่ในรูปวงกลม จากจุดศูนย์กลางออกเป็นส่วนของวงกลมย่อย ตามส่วนของปริมาณที่นำเสนอ แล้วเขียนตัวเลขแสดงข้อมูลกำกับไว้ ถ้าข้อมูลที่ต้องการนำเสนอ โดยแผนภูมิรูปวงกลมเป็นปริมาณที่มีค่ามาก เรานิยมแสดงข้อมูลเหล่านั้นในรูปร้อยละของปริมาณในข้อมูลทั้งหมด เพื่อให้ง่ายต่อการวิเคราะห์ และให้เห็นเปรียบเทียบได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ส่วนประกอบของแผนภูมิรูปวงกลม 1. ชื่อเรื่อง มีไว้เพื่อบอกว่าแผนภูมิวงกลมนี้ได้แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องอะไร เมื่อไร จะเขียนไว้เหนือหรือใต้แผนภูมิก็ได้ 2. รูปวงกลม โดยแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆ แสดงรายละเอียดที่สอดคล้องกับชื่อเรื่อง และ 3. ที่มาหรือแหล่งข้อมูล เพื่อให้ทราบว่าข้อมูลนั้นได้มาจากแหล่งใด เพื่อให้ความน่าเชื่อถือ และสะดวกในการค้นคว้าต่อไป เรามาดูตัวอย่างการเขียนแผนภูมิรูปวงกลมกันนะคะ จากข้อมูลการสำรวจที่ได้เก็บรวบรวมข้อมูลจากนักเรียนทั้งหมด 200 คน เกี่ยวกับเครื่องดื่มที่นักเรียนชื่นชอบ โดยนักเรียนแต่ละคนสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งตัวเลือก พบว่านักเรียนแต่ละคนชอบเครื่องดื่มดังนี้ เครื่องดื่มที่นักเรียนชื่นชอบ 1. น้ำอัดลมจำนวน 70 คน น้ำผลไม้จำนวน 30 คน นมจำนวน 35 คน ชานมไข่มุกจำนวน 25 คน น้ำเปล่าจำนวน 40 คน รวมทั้งสิ้น 200 คน วิธีทำ เริ่มจากการหามุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมสำหรับข้อมูลแต่ละชุดก่อน โดยมุมภายในทั้งหมดรวมกันต้องได้ 360 องศา หลังจากนั้นให้เราสร้างวงกลมขึ้นและลากเส้นรัศมีของวงกลมให้ทำมุมตามมุมภายในวงกลมที่ได้จากการคำนวณ สุดท้ายให้เรานำข้อมูลที่อยู่ในตารางลงไปใส่ในวงกลม อาจจะเป็นจำนวนคน หรือแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อความสวยงามและง่ายต่อการอ่านข้อมูล ตัวอย่างการนำเสนอข้อมูลและแปลความหมายข้อมูลด้วยแผนภูมิวงกลม ข้อ 1 นักเรียนส่วนใหญ่ดื่มเครื่องดื่มอะไรและมีจำนวนกี่คน คำตอบคือ นักเรียนส่วนใหญ่ดื่มน้ำอัดลมจำนวน 70 คน ข้อ 2 นักเรียนดื่มเครื่องดื่มใดที่มีจำนวนคนดื่มน้อยที่สุดและมีจำนวนกี่คน คำตอบที่ได้คือ นักเรียนดื่มชานมไข่มุกน้อยที่สุดจำนวน 25 คน และข้อที่ 3 นักเรียนดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมมากกว่าชานมไข่มุกกี่คน คำตอบที่ได้คือ นักเรียนดื่มน้ำอัดลมมากกว่าชานมไข่มุกจำนวน 45 คน หากยังสงสัยอยู่ เราสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ